เมื่อตะกี้ผมไปดูหน้างานสะพานมาครับ ที่จะต้องตอกเสาเข็มข้ามคลองชลประทาน สะพานข้ามคลองชลประทาน อยู่ ไม่ไกลจาก เขาชะงุ้มเนี่ยครับ ประมาณสัก ห้าหก กิโล ผมก็เลยขับรถเข้ามาในโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้ม อยากจะมาดูอ่างเก็บน้ำเขาชะงุ้มครับ ว่า มีความสวยงาม วิวดีแค่ไหน ฝนตกอีกแล้ว ทำไมไม่เป็นใจเลย ก็สงบร่มรื่นดีครับ เหมาะกับการมานั่งชิลศึกษาธรรมชาติ ฟังเสียงนก อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่า เล่นสักเพลงครึ่งเพลง ไหนๆ set up ไว้ละ ผมก็ เห็นบรรยากาศอย่างนี้แล้วก็ นึกถึง คนเราครับ ที่ จะอยู่เมืองหรือจะอยู่นอกเมืองจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ก็ต้องอาศัยธรรมชาติพึ่งพาธรรมชาติอยู่ดี ดินน้ำลมไฟครับ ดินดินให้อาหารเป็นที่ปลูกฝัง รากลึกลงดิน ดินดินไม่ใช่หินซึมซาบน้ำกินหล่อเลี้ยงพืชพันธุ์สิ่งอันจำเป็นเห็นกันทั่วไป รู้กันมากมายใครก็ต้องการเอื้อและอาลีไม่มีปากเสียงธรรมชาติเรียงร้อยความผูกพัน น้ำน้ำแก้กระหายชุ่มช่ำชื่นกายชุ่มช่ำชื่นใจ น้ำน้ำอยู่ตรงไหน น้ำไหลผ่านไปให้ความสมบูรณ์สิ่งอันจำเป็นเห็นกันทั่วไป รู้กันมากมายใครก็ต้องการเอื้อและอาลีไม่มีปากเสียงธรรมชาติเลี้ยงร้อยความผูกพัน เขาบอกว่า ธาตุทั้งสี่ ได้แก่ ดินน้ำลมไฟ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจฮะไม่ได้ศึกษาเรื่องธาตุเรื่องอะไรเท่าไหร่ ก็ ได้ยินกันมาตลอดว่าเป็นสิ่งจำเป็นในการใช้ชีวิต ของทุกชีวิตครับดินน้ำลมไฟ เมื่อกี้ร้องท่อนดิน ไปแล้วร้องท่อนน้ำไปแล้ว ก็เหลือท่อนลมกับท่อนไฟ แต่บอกตรงๆว่าผมจำเนื้อไม่ได้ครับท่อนท่อนลมกับไฟเนี่ย เฮ้ย ยังไงซะคนเราก็หลีกหนีธรรมชาติไม่พ้นครับ ถึง เราจะสร้างอะไรขึ้นมาใหม่ๆธรรมชาติ ก็ยังเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น คนเรา ไม่ให้ความสำคัญกับธรรมชาติ แล้วจะใช้ชีวิตยังไง คนคนอยู่ตรงไหนดินน้ำลมไฟ รับใช้ฝูงคน คนคนสักกี่คนอุทิศตัวตนให้คนด้วยกันสิ่งอันจำเป็นเห็นกันทั่วไปรู้กันมากมายใครก็ต้องการเอื้อและอาลีไม่มีปากเสียงธรรมชาติเลี้ยงลอยความผูกพันสิ่งอันจำเป็นเห็นกันทั่วไปรู้กันมากมายใครก็ต้องการเอื้อและอาลีไม่มีปากเสียงธรรมชาติเรียงลอยความผูกพัน โอเคครับ อ่างเก็บน้ำเขาชะงุ้ม